สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำเมนูคลายร้อนอร่อยๆง่ายๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะทำเป็นเมนูน้ำแดงมะนาวโซดา แล้วก็น้ำแดงเลม่อนโซดาค่ะ จะบอกว่าอร่อยมาก และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะและวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเมนูน้ำแดงมะนาวโซดา แล้วก็น้ำแดงเลม่อนโซดาก็มีอยู่แค่นี้เองนะคะ ที่ต้องมีเลยก็ต้องเป็นน้ำแดงเฮลบลูบอยนะคะ และโซดานะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นโซดาของ Schweppes ค่ะ เป็นมะนาวโซดา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นของสิงห์ค่ะ เป็นโซดากลิ่นเลม่อนโซดานะคะ ซึ่งปกติสองตัวนี้เขาจะมีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะคะ ก็คือเขาจะเป็นโซดากลิ่นมะนาวโซดา แล้วก็โซดากลิ่นเลม่อนโซดาก็จะมีความซ่าเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มความอร่อยโดยการที่เราจะนำมาทำเป็นน้ำแดงมะนาวโซดา แล้วก็น้ำแดงเลม่อนโซดาค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ง่ายๆเอง อันดับแรกก็เตรียมแก้วมาเลยค่ะ วันนี้จะทำเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็จะใช้น้ำแดงเฮลบลูบอยอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ต่อแก้วค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในตัวโซดาทั้งสองตัวนะคะ เขาก็จะมีความเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใส่เยอะเกินไปก็อาจจะหวานได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ประมาณนี้หวานกำลังพอดีแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ หรือถ้าใครชอบหวานมากๆก็สามารถเพิ่มได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมโซดาทั้งสองตัวนะคะ อย่างละ ห้าสิบมิลลิลิตร ก่อนค่ะ ก็จะเทใส่แก้วอย่างละ ห้าสิบมิลลิลิตร ก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำมะนาวโซดาแล้วก็น้ำเลม่อนโซดาลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ พอเต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอตกแต่งแก้วสักหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็น่าทานขึ้นค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายใช่ไหมล่ะ ทำง่ายแล้วยังอร่อยด้วยนะคะ เพราะว่าตัวโซดาทั้งสองตัวนะคะ เขาก็จะมีความอร่อยของเขาอยู่แล้ว กินเพียวๆก็อร่อยค่ะ แล้วทีนี้เราก็เพิ่มน้ำแดงเข้าไป ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะ ส่วนเรื่องรสชาติทั้งสองตัวนะคะ มีความใกล้เคียงกันมาก เพียงแต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างก็คือตัวหนึ่งเป็นมะนาวโซดา ตัวหนึ่งคือเลมอนโซดา ตรงนี้ละค่ะ กลิ่นและรสชาติแตกต่างกันตรงนี้อย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่าบอกเลยว่าอร่อยทั้งสองตัว ใครชอบแบบไหนก็ไปลองไปซื้อมาทำกันได้นะคะ รับรองว่าอร่อยทั้งสองตัวจริงๆค่ะ ส่วนตัวชิมแล้วคือชอบเลยนะคะ หอมหวานเปรี้ยวซ่าเย็นสดชื่นมากเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ